อะไรมันดึงอย่างนี้นี่เดี๋ยว อุ้ย อุ้ยอุ้ย ปลาดุกครับ โอ้คันเบ็ดเปียกหมดเลยใช่ไหมฮะ อู้อู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาเอาเอาเอ้ยหลุดเจ้าหายแซบ อุ้ยปลาจระเข้ครับ สวัสดีครับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ โอ้ยวันนี้มาค่ำเลยนะรถติด อานุ่นก็มาเดี๋ยวถ้าสังเกตเห็นนะโอ้โห ฟ้าแลบอย่างแรงเลยนู่น มาครับเนี่ยเริ่มมาแล้วครับดำๆนี่นะแต่กล้องมาอาจจะชัดนะครับแต่ว่าโอ้โห มืดตึ๊บเลยนะ ตอนแรกก็กะว่าจะมาปักเบ็ดอย่างนี้นะครับ พอดีว่าเตรียมเหยื่อมาก็เป็นหัวใจไก่เหมือนเดิมแหละเพราะเราหาไม่ทันมันมืดนะ ก็วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ ก็เลยจะขอจัดซะหน่อยแต่วันนี้ไม่พาไปถ่ายแล้วนะเดี๋ยวผมจะรีบเลยมันมืดนะครับก็จุดเดิมนะครับ จุดเดิมเนาะเดี๋ยวถ้าได้เหยื่อปลานิลเดี๋ยว ใช้เหยื่อปลานิลแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยกไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็ห่อเหยื่อมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปปักเบ็ดก่อนครับเดี๋ยวรอผมตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมมาครับ จะมืดตึ๊บเลยนะครับ <coughs> ไม่แน่ใจเลยวันนี้ปลาจะกินหรือเปล่าแต่เมฆฝนดำๆนู่นมาเห็นไหม ดำๆนู่น <coughs> ใช่หมดนะครับอ้อมเนี่ย เมฆฝนนะ คันครับยุง เดี๋ยวถ้ามันกินก่อน ไม่รู้จะกินหรือเปล่า คันเลยทั้งคันทั้งหญ้า เดี๋ยวก่อเตากันดีกว่าครับยุงเยอะนะครับ เดี๋ยวถ้าปลากินเดี๋ยวพาไปดูเลยนะ ตอนนี้เมฆฝนก็ฟ้าแลบมานู่นแล้วเออแป๊บๆ จะรอดไหมเนี่ยนะ ไม่ไรเนาะหยุดเนาะ นะ ก็ใครดูแล้วก็เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับขอบคุณนะครับพี่ๆที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมเป็นเพื่อนกันนะครับโอ้หลายคนเลยนะขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็ มาเป็นเพื่อนก่อนเนาะ ทำมาหากินนะครับของคนบ้านนอกนะที่มาอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยนะครับ ได้ก็มีกินนะไม่ต้องไปซื้อนะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว รอฟังเสียงปลาลูกปลานิลไม่ได้เลย นะครับได้แต่กุ้งเต็มไปหมดนะ ถ้าได้ลูกปลานิลนี่แจ่มเลยนะผมว่า อันนี้หัวใจไก่มันไม่แน่ไม่นอนเนาะแต่มันได้ถึงปลาดุกเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามต่อครับ ยุงเยอะครับ ต้องก่อเตาเลยนะ ร้อนมากนะครับเอาอบอ้าว ปลานี่ ไปดูกันครับไปดูกัน ได้ยินเสียงครับไปได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับผมได้ยินเสียงนะ ไหนวะ โอ้เหยื่อหมดลึง เหยื่อหมดครับไม่ติด โอ้นะฮะ แม่เสียดายนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ ได้ยินเสียงปลานะครับ ไม่รู้ติดหรือเปล่า ไม่ติดครับ โอ้ยเหยื่อหมด หมดเกลี้ยงเลย โอ้หมดก็หมดครับ อุ้ย นี่อะไรกินทำไมดึงอย่างนี้ อู้น ปลาอะไรเนี่ย อุ้ยปลาหมอใหญ่ โอ้โหครับ แต่นี้ดิเดี๋ยว เดี๋ยวไปปลดครับไปปลด อะไรมันดึงอย่างนี้นี่เดี๋ยว อุ้ย อุ้ยอุ้ย ปลาดุกครับ อุ้ย ใจมาก โอ้ โห สองตัวแล้วนี่ โอเคครับไปนู่นก่อนไปนู่นก่อนไปตูบน้อยครับโอ้ยปลาดุกยักษ์ครับ ปลาดุกนะฮะไอตัวใหญ่เลยนะ ใหญ่มากนะ ปลากระชังได้สองตัวเลย โอ้หัวใจไก่ทำงานครับหัวใจไก่ทำงานนี่ปลาหมอดูดิปลาหมอ โอ้หมานแล้วครับหมานหมานหมาน ยอดปลาดุกหมานครับหมานหนึ่ง อุ้ยหลุดหลุดหลุดปลาดุกดูครับ ใหญ่มากไม่ได้นานแล้วนะครับเดี๋ยว แป๊บนึง ติดตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพึ่ง เนี่ย ใหญ่เลยใหญ่เลยนะ โอ้ สองตัวครับ แน่ โอ้หมานแท้นะ ขังไว้ก่อน ไอ้พวกนี้มันออกได้นะ ใส่ไม้ครับใส่ไม้นะ ตอนนี้เหงื่อท่วมเลยนะครับ มันร้อนถ้าร้อนอย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวแล้วลมนิ่งๆเงี้ยเดี๋ยวฝนมาแน่นอนเลย แบตก็จะหมดอ่ะไฟฉายมาตั้งสองอันเออ มืดก็มืดนะครับ โอ้ย มาแล้วเนาะมาแล้วนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะได้หรือเปล่านะ ปลากินดีครับปลากินดี หมดตอนนี้ก็คือเหยื่อหมดแล้ว นะครับ คงจะปล่อยนะ กุ้งเยอะมากนะครับกุ้ง โอ้ ตั้งยอกุ้งก็มันนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็นะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะ ปลาดุกนี่ไม่ไม่กินก็แจก ปลาออกจนระแวงเลย ปลามาออกกลางสระเยอะมากนะครับด้านข้างก็ เต็มไปหมดเลย นะ อุ้ย นะฮะ ก็ถือว่าได้กินนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเป็นเพื่อนกันเนาะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ดูก็ช่วยกดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับนะ ถ้าปลากินได้พาไปดูนะครับ ได้ยินเสียงปลาอีกแล้วครับใกล้ๆเลยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว เหยื่อมันขึ้นมาข้างบนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนเดี๋ยวให้เห็น ติดครับเหยื่อขึ้นมาข้างบนเลย อุ้ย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 ปลาอะไร โอ้ โอ้ย <laughs> เอาเอาเอาเอ้ยหลุดเจ้าหายแซบ อุ้ยปลาเจ้าเลาะครับหายไปแล้ว โอ้ <laughs> หลุดหายแซบ เออ นะ ไม่เป็นไร ไปกินอีกแล้ววะไหนวะเนี่ย หมดแล้วนะเหยื่อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปใส่ใหม่นะครับ ติดตามนะครับโอ้มันอยู่มันอยู่ครับ เหยื่อกุ้งใส่ใส่ไว้ ไอช่อนติดเบ็ด โอ้ยหมาอีกแล้วครับหมาอีกแล้วไอช่อนติดเบ็ดเลยดู นี่กุ้งยิ่งเหลือไอ้ขาไอ้นั่นนึงเนี่ยโอ้ กืนเต่าเนี่ยอุ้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 ย ตัวไม่ตัวพอได้พอได้พอได้เกือบหลุดครับ ดังไปทั่วเลยตอนนี้ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะ โอ้สนุกครับสนุกนะ คันก็ยอมครับเออโอเคโอเค เดี๋ยวไปดูกันอีกนะครับ อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วคันเบ็ดจมน้ำเลย ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไรหัวมุมเลย โอ้ยปลาอะไรปลาอะไร โอ้คันเบ็ดเปียกหมดเลยใช่ไหมฮะ อู้อู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเอาเอา ปลาอุ้ยเบ็ดจะหักอุ้ยดุกอีกแล้วไปปลดครับไปปลดกันที่ตูบกันไป อู้ใหญ่จริงครับ หมานมากครับปลาดุกอีกแล้วโอ้ยนะครับ ไม่คิดก็แจกได้ครับตัวนี้เดี๋ยวใหญ่มาก ออกไงเดี๋ยวด่วนเกือบรุดอู้อู้ไม่ค่อยจะชำนาญเรื่องปลาดุกเท่าไหร่เสียว โอ้ครับดู โอ้เอาดีจริงครับเหยื่อหมดแล้วตอนตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ คันนี้คงต้องเก็บแล้วนะเหยื่อหมดเหยื่อหมดหมานหมานโอ้ยมันครับมัน เดี๋ยวดูต่อแต่เหยื่อหมดแล้วนะเดี๋ยวดูคันอื่นเนาะ เก็บครับเก็บก่อนนะครับคันหนึ่งได้ยินเสียงใกล้ๆนะครับโอ้ยเดี๋ยว เหยื่อหมดแล้วนะนี่เดี๋ยว โอ้ย ติดไหมเนี่ย หลุดครับ โอ้ ตัวเท่าแขนเลยอุ้ยปลาสลิดก็มีเว้ย โอ้ครับ โอ้หลุดเสียดายเสียดายเสียดายเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหยื่ออะไรมาให้มันดีนะไม่มีนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูกันครับเดี๋ยวลองหาไส้เดือนได้ก่อนเนาะ เผื่อมีนะครับขูดคืนนี้มีเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองได้ยินเสียงอีกแล้วครับ ได้ยินเสียงอีกแล้วเดี๋ยว โอ้ย เหยื่อก็ไม่มีนะ เอ้า อะไรไม่กินอย่างนี้ อะไรไม่กินอย่างนี้ ติดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเบ็ด โอ้ย ไม่ติดครับโอ้โหเสียดายจริง ไม่ไม่ไม่ โอ้ อันเนี้ยเงียบ นานละ ตัวนี้ไม่ค่อยกินนะครับนี่อันสุดท้ายนี่ มันน่ากินนะเออ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวหาไส้เดือนก่อน เนาะ ใส่เหยื่อมันเลย จับเขียดได้สองสามตัวก็ไม่ได้ใส่นะครับ ไส้เดือนบ้างนะ หายาก เสียงไหนไปไหนไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ โอ้ ดังไปหมดเลยนะครับแล้วตอนนี้มันก็ ดึกแล้วว่าจะขอตัวกลับบ้านนะ ปลามันออกกลางสระหมดแล้วนะครับแล้วก็ ในนา โอ้ตัวอย่างนี้เลยนะครับ ไม่รู้จะ work ไหมนะ นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมันมันหยุดอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับที่สวนสระดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็มาแล้วนะ สามตัว นะครับเอ้ยเออใช่สามตัวดุกสอง เอ้ยช่อนอีกหนึ่งเนาะติดเบ็ด มันไม่ได้ดังที่มันกินมันดังตรงกลางมันกินปลาน้อย ดังกินปลาอยู่แถวกลางสระนะครับ ด้านข้างเงียบปิดเลย นะ แล้วก็เติมเหยื่อไว้หมดแล้วนะครับ โอ้ลืมให้ดูกุ้งนะดูกุ้งก่อน เดี๋ยวดูกุ้งนะครับอุ้ย อุ้ย อันนี้ยกสองทีนะครับนี่ ไม่ได้ยกเลยเพราะว่าไป ดูเบ็ดเนาะเยอะอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวถ้าตั้งใจยกจริงๆผมว่าได้เยอะนะนี่ มันไม่ได้ยกอะเนาะ ตอนนี้นิ่งไปหมดแล้วนะครับ นี่ดีนะที่มีสนามบอลยังเป็นเพื่อนอยู่นะ สามสี่ทุ่มก็ยังไม่เลิกเลยนะครับสนามบอลเนาะ เออแต่เราก็ ขอตัวกลับก่อนดีกว่านะครับ ไปทำอะไรที่บ้านก่อนเนาะแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับวันนี้พามาปักเบ็ดหมานๆละนะครับได้กินแน่นะ แล้วเจอกันครับวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ โอ้ยว่าจะกลับบ้านพอดีนะ ได้ยินเสียงปลาอีกแล้วเดี๋ยว อู้อู้ นี่ปลาอะไรปลาอะไร อุ้ยเหยื่อก็หมดพอดีเนาะ ปลาอะไรเอ่ย อุ้ย อู้ ปลาจระเข้น้อยอุ้ยเอาอีกแล้วครับ หมาอีกแล้วหมาอีกแล้วไม่มีเหยื่อแล้วนะนี่ โอ้ครับไป ปลดครับปลดก่อนกลับบ้าน ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่เอาได้แต่เอาได้ โอ้เหยื่อหมดแล้วนี่ ได้ยินเสียงปลาอีกแล้วเดี๋ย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 ว นะเดี๋ยวก่อน ไม่ติดมั้งนะครับ เงียบ ที่ได้ยินเสียงอยู่ โอเคครับ ไงมาเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ น่าจะพอละเดี๋ยวดูนี่ก่อน โอ้ โอ้กินดีจริงครับวันนี้ เหยื่อหมดเลยอ่ะอ่ะสวัสดีกันก่อนครับเจอกันพรุ่งนี้กันใหม่เนาะรอบสองนะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ในเช้าสายเลยนะ เมื่อคืนหมานเนาะได้ปลาดุกตัวใหญ่เลยนะแวะดูเบ็ดก่อน โอ้เงียบ แต่เหยื่อหมดเลยนะไม่เหลือเลย อากาศดีครับลมแรงลมเย็น ลมเย็นสบายเหมือนหน้าหนาวเลยดู โอ้ เดี๋ยว เมื่อคืนก็ไม่ได้เก็บเบ็ดปลายังอยู่เลยฮะนี่ มาสายหน่อยนะครับวันนี้ ในนานี่ปลาช่อนตัวใหญ่มากเลยเมื่อคืนผมเห็นโอ้โหตัวเท่าแขนเลย วิด วิดสบอเนาะ โอ้ เนี่ยผมว่ามันกินเฉพาะช่วงเย็นนะถึงกลางคืนนะนะช่วงเช้าคงจะไม่ค่อยกิน หมดครับ อู้มีคันนี้ดิ น่าจะ น่าจะหลุดไปแล้วนะฮะเนี่ย ดึงขนาดนี้ โอ้หลุดครับหลุดหลุดหลุด นี่ก็ไม่มี อันนี้ก็โอ้หลุด อันนี้มันคือได้ปลาดุกนะ อ่า โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะวันนี้พามาชมบรรยากาศเลย ทุ่งทุ่งนานะ น้ำมันมีแต่ใบไม้แล้วเพราะว่าอะไรนะดอกไม้ดอกอะไรเงี้ยเหลืองๆกระถินนั้นลง นะครับ ดู ในเมืองกำลังสร้าง ดอกดอกหญ้ากำลัง ปลิวเลย โอ้บรรยากาศคิดฮอดบ้านคิดถึงบ้าน นะครับ โอเคครับยังไงก็ ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองเนาะเป็นเพื่อนกันไปอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ปลาก็ยังอยู่เลยนะเมื่อวานไม่ได้เอาไปนะครับ ลมครับลมเย็นเย็นครับลมเย็นมาก ลมเย็นครับลมเย็นลมเย็น โอ้ ลมแรงลมหน้าหนาวอ่ะ โอ้ย อากาศดีครับอากาศดี นี่กุ้งนะยังอยู่เลย ดูปลา โอ้ ปลาดุกครับ อุ้ยไอช่อนออกไปแล้วเว้ยใส่มันตัวเล็กไปเนาะที่ติดเบ็ดอะ ออกไปยังออกไปแล้ว มันน่าจะรอดออกได้นะ อะไรมีปลาดุก โอเคครับแล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองด้วยเนาะวันนี้ เดี๋ยว วันนี้ก็วันหยุดแล้วเดี๋ยวมาดูกิจกรรม กันดีกว่านะครับอาจจะเป็นช่วงเย็นๆหน่อยเนาะ ไม่มีคนมาเนาะ วันนี้คงไม่มีคนมา เที่ยวมาเยี่ยมนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันครับกับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเป็นเพื่อนกันนะครับคิดถึงทุกคนครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ